แม่น้ำดีมาก ยิ้มหวานๆไว้
ตอนนี้เรามาถ่ายวีกันนะครับผมพบอ่ายังก่อนพบรักที่แม่กลอง
ตีบทนะภาษามือนะลูก
ใจ
ตีกล้องไว้อย่าสนใจคนอื่น
ประสงค์สร้างบุญพายางมาพ่อเนื้อคู่ น้องนั่งขายปลาทูแก้มตุลูสาวเมืองแม่กลอง อายบ่าวอีสานมาเจอน้องทานเบายามข้ามทองอยากยากแผ่นดินมายังบ้านน้องสาวเมืองแม่กลองสะพายอีสา
กล้องไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งมองที่อื่น ดนตรีเปลี่ยนหนูมองไปตรงไฟนะลูก
น ลายเที่ยว
เออ
พายเรือมา
มา
เออดีนั่นแหละ หัวเหินไปเลย
จนฮอด จอดบอนเถิงเบิ่งบ้านเพิ่น มาพ่อสาวแก้มเปิ้นเวินใจสะเทินพ่อหน้าว่าจ้าเจ้าเว้าแห่งงามเอ้ย
ดี เก็บมือเก็บมือ เก็บมือ
บุญพลาพาลำนำทางเที่ยวโดยบังเอิญ
เออ บัวตูมลูกบัวตูม
เจ้าแม่ของไล่เบิน บ่าวพี่ชายสิตายเออยอนเออ
สวยมากเลยแสงอ่ะเลิศ
มองนอกลูกเออดีนั่นละ
ยอม ยังก่อน
แม่ enjoy enjoy ไว้ กางขานะลูกนะแก้ม
สวยมากเลยปฏิตกน้ำตุ้ม
กางขาไว้อย่าเอาตูดออกนะลูกนะ
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่แม่ลูกแป๊บนึง
บ้า เยี่ยมมากรอรอ
มาข้างหน้าด้วยโบกมาข้างหน้าด้วย
แม่แสงกับรุ่นมันอยู่
ออกข้างออกหน้าด้วย
ถอยมา